สวัสดีครับ อยู่กับกระเดิดน้อย Channel นะครับ กับวิถีคนเลี้ยงวัวนะครับ คลิปนี้ก็จะพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ อายุนะครับ การประเมินอายุของงัวนะครับ นอกจากเราจะเบิ่งหลายองค์ประกอบแล้วเรามาเบิ่งแข้วนะครับ แล้วมีวิธีเบิ่งจั่งใดนะครับ เราจะได้สามารถรู้นะครับ เวลาเราไปซื้อนะครับ ว่างัวตัวนี้อายุเท่าใดนะครับ ครับ มันก็เป็นประโยชน์นะครับ เวลาเราไปเลือกซื้อนะครับ ครับก็จะพามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ นี่ก็เอางัวมาล่ามครับ เบิ่งครับ ไปมุดขี้ตมมาครับ เสริมเข่า <laughs> เบิ่งขนตาครับ <laughs> ขนตายาวขนาด <laughs> น้ำตาไหลครับ นี่นะครับ จั่งว่าผมอยากเอาออกแดด ยามเช้ามาน้ำตาเป็นไหลนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งผมก็จะเอางัวเข้าฮ่มก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ นางสาวมีบุญครับ ฮ้อนนะครับ เข้าฮ่มเลยครับ ก่อนสิไปเบิ่งก็มาเบิ่งลักษณะฟันของแต่ละช่วงอายุเนาะครับ นี่ครับ หนึ่งเนาะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่แรกเกิดเนาะครับ จนถึง 7 มื้อเนาะครับ ก็จะมีฟันน้ำนมสองซี่เนาะครับ การสังเกตฟันน้ำนมกับฟันแท้เนาะครับ ถ้าฟันน้ำนมจะเป็นเรียวๆเนาะครับ จะเป็นเรียวๆ แล้วก็สีขาว ขาวออกจางๆแหน่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนข้อที่ 2 เห็นบ่ครับ ถ้าอายุ 8 ถึง 14 มื้อนี่ ฟันน้ำนมจะมีอยู่สี่ซี่นะครับ ส่วนแบบที่ 3 เห็นบ่ครับ จะมีอยู่หกซี่ อายุ 15 ถึง 21 มื้อครับ หกซี่หรือสามคู่เนาะครับ ส่วนแบบที่ 4 นะครับ ซึ่งจะตรงกับงัวของผมเนาะครับ เดี๋ยวผมจึงจะไปถ่ายตัวอย่างตัวจริงเบิ่งเนาะครับ นี่ครับ จะมีอยู่สี่คู่หรือแปดซี่เนาะครับ ซึ่งเป็นฟันน้ำนม แต่ยังบ่มีฟันจริงงอกขึ้นมา นั่นก็คืออายุบ่เกิน 18 เดือน หรือว่า 1 ปีครึ่งเนาะครับ นี่ครับ ส่วนแบบที่ 5 นะครับ อายุบ่เกิน 30 เดือนนะครับ หรือว่า 2 ปีครึ่งนะครับ ฟันแท้คู่หนึ่งครับ สองซี่ เห็นบ่ครับ ส่วนแบบที่ 6 นะครับ ฟันแท้ 3 ถึง 4 ซี่นะครับ อายุจะบ่เกิน 36 เดือน หรือว่า 3 ปีนะครับ ครับ ส่วนแบบที่ 7 นะครับ ก็จะอายุบ่เกิน 42 เดือน หรือว่า 3 ปีครึ่งนะครับ ฟันแท้นี่จะขึ้นอยู่ 5 ถึง 7 ซี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ อย่างที่ผมขึ้นให้เบิ่งนะครับ ส่วนข้อที่ 8 นะครับ ก็จะมีอยู่สี่คู่นะครับ หรือว่าแปดซี่นะครับ ฟันลักษณะนี้จะอายุหลายกว่า3ปีนะครับพ่อพี่น้อง ครับ แต่ถ้าหากระหว่างร่องแข้วร่องฟันนั้น มีการสึกหรอหรือมีช่องว่างนะครับ อายุจะ10ปีถึง12ปีขึ้นครับ นี่ครับ ก็เป็นการเบิ่งเนาะครับ มาเทื่อนี้เราจะมาเบิ่งแข้วเนาะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตจับก่อนเนาะครับ นี่เนาะครับนางสาวมีบุญอายุ13เดือนหรือว่าปีหนึ่งกับอีก1เดือนนะครับ ส่วนนางสาวมีค่ำนี่ ผมว่าอายุบ่ต่ำกว่า8ปีนะครับแล้วก็บ่หลายกว่า10ปี <coughs> มาเทื่อให้เฮามาเบิ่งครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจับนะครับจะครับวิธีมัดก็มัดจังซี่เด้อครับพ่อพี่น้อง ให้มัดเข้า พยายามอย่าให้เสือกตัวนี้ยาวโพดตัวนี้อยากยาวโพดครับ วิธีจับเฮาอย่าเดปากอย่าเดมือเข้าไปนะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับจะมีเขียว ฟันเพิ่นจะมี1 2 3 4 5 6 7 8เห็นบ่ครับนี่เริ่มจะห่าง นี่คือฟันจริงนะครับพ่อพี่น้องนี่ ครับ นี่แหละครับคือฟันแท้ของงัวนะครับสังเกตบ่ครับมันจะเหลี่ยมใหญ่ ถ้าฟันน้ำนมมันจะเลี้ยวนะครับ นี่ก็มัดเสือกยาวพ่อพี่น้องเวลามัดก็พยายามมัดสั้นๆเนาะครับ ครับพอดีผมยังบ่ได้เฮ็ดซองเนาะครับ แหงงัวท้องพยายามอย่าให้มันดิ้นหลายเนาะครับ โดยเฉพาะงัวท้องอ่อนๆนะครับ ครับ บัดเทื่อนี้มาเบิ่งแขวงัวตัวนี้เนาะครับอายุ13เดือนนางสาวมีบุญครับ งัวตัวนี้อยากจับยากแน่ครับบ่เคยผูกเข้าแบบนี้นะครับ งัวตัวนี้จะมีฟันน้ำนม1 2 3 4 5 6 7 8เห็นบ่ครับ ฟันน้ำนมจะเลี้ยวกว่าฟันแท้เห็นบ่ครับ และตรงกลางจะเริ่มห่างคือเขาจะทายฟัน น้ำนมออกแล้วฟันแท้จะเกิดนะครับแบบนี้เฮาก็ประเมินได้เลยว่าเนาะครับงัวปีหนึ่งขึ้นนะครับเพราะว่าฟันจริงยังบ่เกิดนะครับจะมีแค่ฟันน้ำนม8เต็มนะครับเบิ่งครับหลังจากตรวจฟันแล้ว นอนฉลองเค้กอยู่ผู้เดียวครับ <laughs> ครับนี่แหละครับเห็นบ่ครับ งัวตัวนี้ มีฟันน้ำนมนะครับ8ซี่หรือว่า4คู่นะครับแล้วก็ฟันแท้ยังบ่ขึ้นเห็นบ่ครับเขาจะบอกว่าอายุบ่ต่ำกว่า18เดือนหรือว่าปีครึ่งนะครับ งัวตัวนี้อายุตามจริงแล้วก็13เดือนครับ คือค่าเฉลี่ยหรือรูปภาพตำราผู้เฒ่าผู้แก่นี่เนาะครับ เขาจะเอาไว้ประเมินแบบว่า งัวอายุส่ำนี้ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็บ่เกินอายุส่ำนี้นะครับ ครับ เห็นบ่ครับ งัวตัวนี้ก็8 ซี่หรือว่า4คู่เป็นฟันน้ำนมเนาะครับฟันแท้ยังบ่ขึ้นนี่นะครับ ก็พอได้ผลเนาะครับก็ได้ผล ก็คือเฮาเบิ่งองค์ประกอบเนาะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะซื้องัว แม่สาวเนาะครับ2 ปีที่ ใกล้พร้อมผสมเนาะครับ นอกจากเฮาสิเบิ่งแขวแล้วนะครับ เฮาก็สามารถประเมินจากวงเขาได้เนาะครับ วงเขา ว่างัวตัวนี้บ่เฒ่าโพดนะครับ สมมุติว่าถ้าแม่สาวเนาะครับ แม่สาวก็จะมี ฟันแท้อยู่คู่หนึ่งเนาะครับหรือว่า2 ซี่นะครับ ครับ แขวน้ำนมตรงกลางจะคูออกนะครับ ฟันแท้จะเริ่มเกิดตั้งแต่ตรงกลางนะครับไปหาขอบเกิดจากตรงกลางไล่ออกไปขอบ ครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้เนาะครับ ผมประเมินว่า8 ปีเพราะหยังดีครับเพราะว่า2 ปีผสมแม่นบ่ล่ะครับ ผมก็จะประเมิน บวกลบคือเลี้ยงลูกได้5-6 เดือนจากผสมนะครับ ก็คือประมาณปีกว่าๆครับ ผมก็เลยประเมินว่างัวตัวนี้8 ปีเห็นบ่ครับฟันแท้เขาจะขึ้น8 ซี่ ครับหรือว่า4คู่ ขึ้นเต็มปากแต่จังจะบ่ห่างคักคืองัวตัวนี้ สามารถฮู้ได้เลยว่า บ่เกิน10 ปีเนาะครับแล้วก็บ่ต่ำกว่า8 ปี ครับเพราะว่าวงเขาเพิ่น3วงแม่นบ่ครับ3วงแล้วก็ลูกตัวที่4ครับตัวในท้อง นะครับ ที่ว่า8 ปีก็คือเพราะว่าลูกตัวที่4เนาะครับผมบวกลบ แล้วก็ฟันเพิ่นจะห่าง เห็นบ่ครับเริ่มห่าง เฒ่าแล้วครับงัวตัวนี้ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ ผสมติดง่าย ครับ ก็บำรุงคือว่าครับ บ่ยุ่งยากนะครับ ครับเห็นบ่ครับ ผมก็มาฝากเนาะครับสำหรับการเบิ่งอายุของงัวจาก การเบิ่งเขียวงัวหรือว่าฟันงัวเนาะครับ วิธีแบบนี้ก็ เป็นหลักการของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเนาะครับที่เพิ่นใช้มาเนาะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับ โดยวิธีนี้เขาจะเอาไว้เบิ่งเอาไว้เฉลี่ยนะครับอายุตั้งแต่ส่ำนี้นะครับ แล้วก็บ่เกินนี้นะครับคือจะบ่เป๊ะๆนะครับ แต่มันก็จะช่วยให้เราสามารถเบิ่งได้กระชับขึ้นเนาะครับ หรือว่าแม่นยำขึ้นนะครับ เพื่อลดเปอร์เซ็นต์การผิดพลาด ของเราเองเนาะครับ เห็นบ่ครับอย่างนางสาวมีบุญฟันน้ำนม8 ซี่หรือว่า4คู่นะครับ เขาบอกว่า18 เดือนเนาะครับหรือว่าปีครึ่งนะครับ อายุที่จริงของนางสาวมีบุญก็คือ13 เดือนเนาะครับ มันก็จะกระชับขึ้นเห็นบ่ครับก็คือปีขึ้น แล้วก็บ่เกิน2 ปีเห็นบ่ครับ ส่วนนางสาวนี่ก็ ถ้างัวมีอายุแบบนี้ให้เฮาเบิ่งเขาประกอบนะครับ แต่ละวงเขาจะบ่งบอกนะครับ ว่าได้ลูกจักโตนะครับก็ให้เฮาเบิ่งแข้วประกอบ นางสาวนี่ก็ลูกตัวที่4ผมประเมินว่า8ปีเห็นบ่ครับ ถ้างัว ฟันจริงขึ้นครบ8ซี่นะครับ ฟันแท้ขึ้นครบ8ซี่คืองัวที่อายุ3ปีขึ้นนะครับพ่อพี่น้อง ครับ แต่ถ้าสึกแบบตัวนี้ ก็แสดงว่าหลายกว่า5ปีขึ้นครับ แล้วก็วงเขาเห็นบ่ครับ จะบ่งบอกได้เลยว่าหลายกว่า5ปีขึ้น ครับ ให้เฮาเบิ่งประกอบนะครับพ่อพี่น้องครับ สำหรับวิธีการเลือกซื้อนะครับ ส่วนถ้างัวบ่เกิน2ปีนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มักซื้องัวสาวนะครับ เพราะว่า มันก็เหมาะจะผสมแล้วเนาะครับ มันก็ใช้ระยะเวลาบ่โดนนะครับ ใช้ระยะเวลาบ่โดนสำหรับงัวบ่เกิน2ปีนะครับ หรือว่า2ปีก็จะมีฟันแท้อยู่ตรงกลางนะครับ คู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่ง ครับ ถ้าฟันแท้3ถึง4ซี่ขึ้นไปเนี่ยคืองัว3ปีแล้วเด้อครับพ่อพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องระวังเด้อครับ ถ้าบ่มีวงเขา นะครับ หรือบ่มีลูกนะ นั่นคืองัว3ปีขึ้นครับ มันจะก้ำกึ่งครับ ลางเทื่อเขาอาจว่า2ปี แม่นบ่ล่ะครับ ให้เฮาเบิ่งประกอบครับ ฟันแท้3ถึง4ซี่นี่แสดงว่างัว3ปีขึ้นไปนะครับ ครับจั่งใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกระเดิดน้อยนะครับได้เฮ็ดคลิปต่อนะครับจั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ